เฮ็ดซุปมะเขือตั้งหม้อต้มมะเขือเดือดแล้วมะเขือลงเลย ลงแล้วพอมะเขือสุกซุปมะเขือใส่ปลาทู ไปซื้อปลาทูให้ซุปมะเขือ มาตาหน้าแล้วมาฟานบักฮุ่งให้แม่แค่ต่อแล้วบัดนี้พ่อกีวีไปยังไงลูกเข่งนะจักบาทลูกปลาทู30 บาทเหรอทอน10 บาทไหม35เหรอ โอ้ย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 เกือบโดนเสา ใส่ พนักงานซื้อปลาทูให้แม่ตอนนี้ เข่งละจักบาทกับลูก
30
30 บาทเหรอ สวยไหมเนี่ย ไหนตั้งทอนนะลูกทอนกี่บาทคะ แม่ให้40 บาท
ทอน5 บาท
โอ้ยมัน35 บาทลูก แม่ให้40 บาททอน5 บาทแสดงว่า35 บาท ได้ปลาทูแล้วกีวีไปซื้อให้ เข่งละ35 บาท ต้มปลาทูใส่ตัวหนึ่ง มะเขือได้ที่แล้ว แป๊บนึง คั่วพริกใส่อันซุปมะเขือ กับอันที่ตำแจ่วก็เลยคั่วหลาย เดี๋ยวใส่มะเขือเทศพร้อม คั่วมะเขือเทศทีหลัง เพราะว่ามันสิเป็นน้ำ ก็เลยเอาซุมแห้งๆก่อน พริกที่เฮาคั่วเสร็จแล้ว เหลือมะเขือเทศ มะเขือเทศคั่วต่อกับพริก เสร็จแล้วตำแจ่วกันก่อนเลย ตำแจ่วเสร็จแล้ว เหลือตำซุปมะเขือ ตำพริกที่เฮาคั่วเลย แบ่งไว้ตำซุปมะเขือพร้อม ตำเสร็จแล้วเอามะเขือใส่เลยจ้า ตำจ้า ตำ นี่แล้วผักใส่ มีต้นหอม สะระแหน่ ชีหอม เฮ็ดบะโลโขกเคกเลย เฮ็ดแบบรีบเร่ง พ่อกีวีสิไปเข้าเวรบ่าย เอาน้ำปลาร้าใส่ด้วย ลวกผักของเราสุกแล้วจ้า ร้อนๆอยู่เลย ต้มไข่ด้วย ชิม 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 แซ่บ เสิร์ฟ เสิร์ฟ นี่กินข้าวบ่ลูก ผัดผักด้วยจ้า ผัดผักฮ้อนๆ ป๊าด หลายอย่างแท้ ผัดผัก ซุปมะเขือ ตำแจ่ว ลวกผัก ไข่ต้ม ส้มตำ เอามาจ้ะ
ไป
เอามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม กินข้าวสวยนำกันครับ
ข้าวเที่ยงจ้า แต่ว่าบ่ายแล้ว เตรียมสิไปเข้าเวรต่อพร้อม พ่อกีวีสิไปเฮ็ดงาน
เมนูมื้อนี้มีผัดผักครับ ผักมาจากคำม่วงพุ้นล่ะ ซุปมะเขือ ไข่ต้ม ตำบักหุ่ง เอาอูหน่อไม้
ใส่ละแม่นางข้างไหน
อยู่ข้างๆ พี่ ก็เขาจะ มากินนำกันครับ
พี่สาวเพิ่นอยากกินอัน พี่สาวเพิ่นอยากกินซุปมะเขือ ตำแจ่ว ลวกผัก ต้มไข่
ตุ่นเด้
เลยจัดให้เรียบร้อย มาเด้อจ้าเด้อ พี่สาวกับเอฟซีทุกท่านนั่นล่ะ
สวัสดีจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อลูกๆ เด้อ ลูกสาวที่อยู่ กินข้าวนำแม่เด้อ แม่กินแล้วก็สิไปตลาด
ตำบักหุ่งก็มี
ไป ซุปมะเขือแซ่บลูกหลาเอ้ย มากินเด้อ
<laughs> มาเด้อ
ซุปมะเขือ
เอฟซีทุกท่าน
ผัดผักใส่แต่ผักได้ บ่ได้ใส่หยัง
มันแซ่บ กินแต่ผัก ซุปมะเขือก็อยากเผ็ดนะ
เผ็ดแล้วไม่แซ่บ เอาพริกในสวน
แกงไข่กินกับ
เก็บกินโลด อย่าไปซื้อเด้อบัดนี้ ซื้อมาก็กินบ่ทัน มันก็เฮ็ดกิน มีเวลาเฮ็ดกินเลย
เห็นกินฟ้าวๆ นี่ ฟ้าวใส่เวลาเด้อ แม่ก็สิไปขายของ พ่อทีวีก็สิไปเข้าเวรบ่าย ตอนนี้บ่าย 2 แล้ว สิเข้าเวรบ่าย บ่าย 3 โมงครึ่ง ฟ้าวนำเวลา
บ่าย 2 เท่าไหร่
2 กว่า
12
บ่าย 2 12 กว่า
บ่าย 2 12
บ่ายครึ่ง สวัสดีค่ะ
กินข้าวค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
กินข้าว
ว่าวันนี้ก็หาหมออยู่
โทรหาหยัง
พาพ่อตาไปหาหมอหมู่บ้านนี่
เอา
พ่อตาก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ในตอนนี้ อยู่ที่เขาไว้เยี่ยม อยู่โรงพยาบาลศรีนั่นล่ะ
อยู่ตึกใด
อยู่ไอ้ฉุกเฉิน
พอดีแหละ ฉุกเฉินหยัง
ฉุก
หนึ่ง สอง สาม สี่
สองจ้ะ เขาบ่ให้เยี่ยม ก็เลยได้เอาลาวไว้พุ้น
มันเป็นหยัง เรื่องบ่ายสิไป
เจ้ อ๋อ วางน้ำ
อ๋อ ไข้
ลาวเมื่อย แล้วบัดนี้อันนั้นตานั่นน่ะ ลาวรักษายาก เพราะว่าย้อนหยังว่า
บ่ฮู้จัก เอามันฮู้นี่ไป
ช่วงลาวเป็นไข้ตั้งแต่เดือนพุ้นแม่ อันป้า
แต่ลาวเป็นทีแรก
มิถุนาปีแรกเลยนั่นน่ะ ขาลาวก็บาดเฟี้ยงว่าหยังนะ มันหนาเกี่ยวเขา มันก็แล้วทั้งลุยน้ำเนาะ เกี่ยวเขาลุยน้ำ มันเลยไข้ติดเชื้อ บัดนี้หมอก็เลยสงสัยว่า แล้วเขาเห็นเงาๆ ดำๆ อยู่ในขาลาวนั่น เขาเลยว่า อุ้ย ดีเด้อ ห้องก็เจอ ถ้าตาต้องรีบรักษา ถ้าบ่รีบรักษา ตาสิได้ตัดขาเด้ แต่ว่าเขาจะต้องไปคว้านไปหยังเบิ่งจังซี้นะ ลาวเลยย้าน ลาวย้าน ลาวเลยปฏิเสธไว้เด้ บาดนี้เทิงไข้ลาวก็ขึ้น ลาวก็เว้ายาก มันผู้เฒ่าแม่นบ่ ก็เลยเซ็นปฏิเสธไว้ มันนี่ก็สิ ก็บ่รู้ว่าสิคือเขาว่าบ่คือเขาว่าแม่นบ่ล่ะป้า มันนี่ก็
โดนมาก
มาได้ประมาณ 2 เดือนไง 2 เดือน เขาก็เลยมาไข้อีก มาอันนั้นล่ะป้า เกี่ยวเขาแล้วนะ มาเลยเลี้ยงปลานั่นล่ะ ก็เลยมาไข้อีก มาไข้
เขาว่าแม่นลาวสำบายดี พอไปพอมาก็เลยบ่ได้อิหยังมากมาย
มาไข้อีก
ถามข่าวอยู่นำแม่นี่ล่ะ
ลาวมาไข้มันก็หนาวเข้ามาพอดีเนาะ 3 มื้อเนาะ ลาวไปนอนนา บ่ทันได้ว่าไข้ดอกตอนนั้น ไปนอนนาเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก่อน ได้ประมาณอาทิตย์ต้นตัว ลาวอันหนาวเข้ามา 3 มื้อ ลาวก็เลยลุกขึ้น ลาวสิไปเยี่ยว ลาวก็เลยซาวบันได กุบบันได กุบบันได ลาวก็เลยล้ม
อ๋อ
ล้ม บัดนี้สวยมา บักดูก็บ่ว่าเด้ ก็ว่าพอล้มแล้วก็บ่บอกอีหยังเด้
ว่าลาวบ่เป็นอีหยังนักหนา
อีเหลิมออกไปพี่เบพอลาวก็สะบั้นอยู่แม่แม่ เพราะว่าตอนแรกนั้นลาวลุยน้ำแม่นบ่ อีเหลิมว่าลาวแช่น้ำล้างอีหยังในสาในนาในสานั่นน่ะ เลิกมามันหนาวเนี่ย ก็จะลุยน้ำ คิดว่าลาวสิลุยน้ำ ลาวเลยมีไข้ขึ้นมัน เพราะว่าน้ำขาลาวก็มีแผลเฟี้ยงแผลหยังเนาะ ลาวเลยมาหาหมอพวง หาหมอพวง หมอพวงได้ว่า โอ้ย ย้านพ่อตาลาวไข้ติดเชื้อ เพราะว่าน้ำน้ำน้ำหยังมันมีเชื้อโรคหลาย
แม่น
จ้า ก็เลยไปนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลบ้านฝาง 3 มื้อ 2 มื้อละ มื้อที่ 3 เลยเขาเลยว่าให้ยาฆ่าเชื้อครบก่อนเนาะ จัก 3 มื้อ ลาวก็อยากมา บัดนี้ลาวเว้ายาก ก็มา มาได้มื้อหนึ่ง บัดนี้ลาวเลยมานั่งเบิ่งเขาตัดไม้ล่ะยาย โอ้ นั่นป้า ในวัดนั่นล่ะ เขาขุดสาพอดี นั่งตั้งแต่เช้านี่จะมาฮอดเที่ยง เอาบอกไปกินข้าวบ่ไป บัดนี้ลูกขึ้นเขาไม่เฮียน บัดนี้เขาคุ้มกินข้าว ก็เลยไปนั่งลงเตียงนอนเพิ่นจังซี่ล่ะ เลยสิใส่กางเกงขายาวเพิ่นส่งอันนั้นหนาวขาเพิ่นนั่น ยกขาขึ้น ยกขาข้างที่เขาว่าสิผ่านั่นล่ะ หมอน่ะ
ยกบ่ได้
ยกขึ้น ยกขึ้นมันก็ไปจังซี่ตัวบัดนี้ ก็ไปทั้งโตเลยบัดนี้ นั่นล่ะ ก็เฮาก็สิส่งโรงพยาบาลศรี เพราะว่าประวัติลาวอยู่นั่นเบิด ลาวก็อยากไปศูนย์บัดนี้ ย้านป้าปฏิเสธว่าย้านเขาว่าน่ะแม่ป้า ก็เลยอยากไปศูนย์
ไปอิหยังศูนย์
นั่นล่ะ ก็เลยไปศูนย์ มันเป็นช่วงปีใหม่บัดนี้ คนหลายแฮง เตียงนี่แหย่กันเข้า หมอก็พอหมอ แต่ว่าหมอแกก็ เขาบัดนี้วินิจฉัยโรคว่าลาวเป็นโรคลมชักแหม ลาวบ่เคยเป็นตั้งแต่เกิดมานั่นน่ะ เขาก็เลยว่าสิเอ็กซเรย์คลื่นสมองไฟฟ้า เอ็กซเรย์สีบัดนี้ ลาวก็ย้านอีกแหม พ่อตาก็จักว่าลาวย้านหยัง ลาวก็เลยสิบ่เฮ็ดบัดนี้ ก็เลยสิไปโรงพยาบาล ก็เลยว่าประวัติลาวอยู่ศูนย์ ย้านลาวเป็นแบบว่าไข้ติดเชื้อ มันอาจสิบ่พอ
บ่เป็นหยัง โทรให้ไปขอประวัติเก่ามา